สวัสดีครับ ผม Hunter Tuner คนเดิมนะ วันนี้มา ขายกล่อง e m i n a t e ฟ้านะครับ ก็เป็น กล่องที่ มีรุ่นน้องมาฝากขายนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นการ test กล่องนะครับ ก็จะให้ดูว่า กล่องติดปกตินะครับ เอากล่องติดปกติก่อน ก็คือไฟ status อยู่ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ นะฮะ ก็ถ้ามีไฟแดง มันขึ้นไปแล้ว แต่นี้ไม่ขึ้นไฟแดงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างทำงานปกติเอาไปดูที่หน้าโปรแกรม ก็จะมี ตัวนี้ Total Airflow ตัวนี้คือเรายังไม่ได้ปรับนะครับ แล้วก็มีพวกลิ้นปีกผีเสื้อผมกดคันเร่ง เห็นไหมมีนี่นะ การเคลื่อนตัวของ TPS นะครับ แล้วก็มี Airflow Input Output นะฮะ สัญญาณเข้ามา 39 เฮิรตซ์ เปลี่ยนแปลงนะครับ ค่าเปลี่ยนแปลงนะ โอเค แล้วก็มี ค่า injector นะครับ ก็ ลอง เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ รวมทั้ง ตัวนี้ duty นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ injector นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆทำงานหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกล่องใบนี้ผ่านปกติสามารถติดตั้งใส่รถ รุ่นต่างๆที่เป็นยุค 90 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจทักมาได้เลยใบนี้ พร้อมชุดสายไฟราคา 4,000 บาทนะครับ ถ้ารวมติดตั้งด้วยก็อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ ค่าติดตั้ง Y จูนอยู่ที่ 4,000 ไม่รวม dyno นะครับ ก็ใครสนใจทักผม Hunter Tuner มาได้ เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Hunter Tuner คนเดิม นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ